ไป มารับจ้าง แวด แวด ตามพี่น้องไป รับจ้างรับจ้างน้อยเลย จ้าง แต่ได้เงินแม่น้องเกดไป ตอนนี้แห้งไปได้เงิน
เห็นเงินโอนให้แกได้เงินว่า
ได้เงินแล้วเฮ็ด แห้งแล้งแห้งแล้งเอาเงิน ไป จะพูดตะผา
ทำเนาะ
พี่น้องมาฮอดแล้วเด้อพี่น้อง
พี่น้อง
ผมดูหายากช่วย
เห็นบ่ไก่ป่าเลยพี่น้อง
สองกองเนาะปืนสองกองเนาะ
ว้า ซูมให้พี่น้องเบิ่งก่อน ทางไหนไก่นะ
บุรีมีไฟมาบ่เมื่อวานนี่
บ่เอ้ย
มีไปมา มาโทรหา เพิ่นผัด
ปลูกมันเลยพี่น้องรับจ้างปลูกมัน
เพิ่นผัดเน่าเฮาผัดอยู่ละพกมัน
ไก่ฮ้อง มาฮอตเลยพี่น้อง ไก่ฮ้องสุดแซวอยู่พี่น้อง อ้าว ดินของเพิ่นเลยพี่น้อง หลายดี กวางสำนี้จักไร่เด้เนาะ ประมาณสิบไร่เลยพี่น้องเห็นบ่ ว้ายางอยู่พี่น้อง เห็นบ่ฮะ พี่น้อง นี่ ย่างอยู่พี่น้องเอ้ย
ตื่นเช้าชุมาแต่ดึกๆชุมาดักอยู่ได้ดอก
ย่างอยู่ยั่วอยู่พี่น้องไก่ป่าฮะ ป้าพี่น้องเฮ็ดจั่งใดจะเอาได้บาดนี้ เอามาต้มกินนี่ ถ้ามีไก่ต่อซิเนาะ ป้าไปยืมไก่ต่อกับเจ้ามาเถอะจ้ะ ลูกหลานเลนรอด ป้าอยู่เทิงนำเขาก็ปลูกบ่อยู่เทิงบ่ ป้า มันอัน คันหาไก่แม่พี่น้อง ไก่แม่ก็คันหาผู้บ่าว ผู้บ่าวก็คันหาผู้สาวพี่น้องเอ้ย ว้าไก่แม่ประมาณสองสามตัวเนี่ยไก่แม่ อ้าผู้ผู้ บินขึ้นเลยผู้
ไปป้าเพื่อพวกนั้นมี
อ่า บินขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย ว้ายังอย่ายั่วอยู่เดี๋ยวบินขึ้นเลยพี่น้อง โห บินขึ้นเลย นี่มันของเพิ่นเลยพี่น้อง มัน อันนี้เพิ่นตัด เพิ่นตัดจังแข้งเลยพี่น้อง ตัดจากแข้งนี้ ตัวนี้เพิ่นมักน้ำยาเลยพี่น้อง
ไปขู่ไปให้มันครบคนเขาอะ
มักน้ำยา
ไปท่านแหละ
<laughs> บอกว่าพอคนเคยปลูก <laughs> เห็นแต่เสียบปั๊บเห็นอยู่ไทยเนาะก็จะปลูกเป็นแถวเป็นแถว
อืมเสียบกับเจ้าก็เบิ่งคือเดียว
เสียบปั๊บปั๊บปั๊บ
ดิมันก็ปิ่นตาตามันปิ่นทางนี้ก็ไอ้แม่นั่นแหละ
เอ อ
เขาก็ปิ่นแต่นี้เอาเนี้ยทางนี้ลงเอาทางนี้ขึ้นเดี๋ยวมันเป็นกระต่อมน้อยอยู่ดอกคันเด
อืมอืม
แต่มันลงมามันจะบุกครับ
มีแต่ดง ดงเห็ดปวกอะเนาะ แถวนี้
อืมยามเขามาหาได้อยู่ได้
เออเขาเบิ่งดงดงใหญ่นี่เห็ดปวกหลายแท้เดะเห็ดโคน
ที่ตูบ่ได้มาหายามนั้นเขาอีชันมาเอานู่นค่ะ
อืม
เขาอีชันนี่เลยมาเอาอยู่เสียนะคะ
มาเบิ่งดินก็ฮู้นี่ ยามเห็ดปวกแล้วมาเอาโลดนี่เห็ดปวกดอกใหญ่อีกนี่
ดอกไงล่ะ
มาเบิ่ง
เอาดอกแง่ใหญ่
อือ มันเป็นดินทรายนี่เห็ดปวกใหญ่ หมดละ
เบิดแล้ว
เสียบไว้แท้ลิ้นนี่พี่น้อง เอาเสียบให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ปลูกอยู่สปปลาวเนาะอันนี้ อยู่ประเทศลาวพี่น้อง
ปลูกอยู่ประเทศลาวเด้อพี่น้อง เอาเอาเอาตามันขึ้นทางเทิงพี่น้อง
เออ ค่อยฮู้อยู่เห็นว่า
มารับจ้างเลยพี่น้องในวันหนึ่งสองร้อยค่ะ วันหนึ่งสองร้อยนะอลินเนาะ
บ่ฮอดซะนะ
เท่าไหร่ล่ะ
ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาทพี่น้อง
สองร้อยมันก็ได้หกสิบพุ่นหกสิบเจ็ดสิบพุ่น ร้อยกว่าบาท
รับจ้างแบบเฮาดำนาแหละ วันสำเร็จดำนา
ร้อยกว่า
อืม ไอรีนน่ะปลูกได้แถวหนึงแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นปลูกไว้นะเสียบเอาเสียบเอา
อย่างเงี้ยไอ้ครับปลูกเสียบลงเสียบลงแล้วนะอันนี้ตามขึ้น
ระยะห่างประมาณ
ห้าสิบเซน
ห้าสิบเซนนะพี่น้องระยะห่างเดียวถ้าปลูกที่หลายกับมันบ่ได้หัวเพิ่นเว้าค่ะปลูกห่างพี่น้อง
มันสิงำ
สิงาม
มันสิงำเดียว
ถ้าปลูกห่างมันสิได้หัวพี่น้อง
ตัวนี้เลยเฮ็ดช่องแถวคู
อืมมีสองแถวแม่น้องเกดก็เคยเคยเห็นกับเจ้าปลูกแต่ว่าไปทำงานไทยเห็นกับเจ้าปลูกอยู่ฟาร์มไก่น้อยนิดเนาะ
อืม
เขาเจ้าปลูกเป็นร่องคักใส่เป็นแถวคักใส่พี่น้องเลยบาดนี้แหละบาดนี้แหละมาปลูกกับมือบาดนี้
มาปลูกเองกับมือ
<laughs> มาปลูกเองกับมือบาดนี้ค่ะ
แบบนี้ก็ได้เลยเนาะสองแถวเนาะ
อืมห้าก็ได้สองแถว
แบบนี้มาคู่ใหญ่ดิ
ผู้ใหญ่รับจ้างพี่น้องเอ้ยมองใดได้เงินเฮ็ดเบิดพี่น้องเอ้ย
ช่วงนี้ช่วงจนเฮ้ยช่วงนี้
หาเงินแปลงรถพี่น้องเอ้ย
รถกับพี่
รถกระเพพี่สังกา
ปุ๋ยก็อยากใช้หน้า
หน้าก็อยากใส่ปุ๋ยรถก็อยากแปลงหาเงินไปแปลงรถพี่น้องเอ้ยมาเด้อ เอฟ ซี สิบสู่สุคนมาเบิ่งพ่อนางเกดปลูกมัน
เป็นกำลังใจให้เนี่ย
เป็นกำลังใจให้แน่ผ่านทุกข์ผ่านยากไปนำเดียวสู้ซนไปนำเดียวนะทางไหนได้เงินเออเสียไปเบิดทางน่ะต่อเลยพี่น้องอืมเอาแอดเลยพี่น้องหิวมันมา
เอาไปไปเอามันมา
แม่น้องเกดสิไปเอามันนะพี่น้อง
อย่าไปเอาเอากระเป๋าไปฮะ
เออเออไปเอามันนะพี่น้องจะถือถังมาเด้อ
ที่เพิ่นก็ให้เขาเจ้าเบิ่งควบกวง
ที่กับเจ้าหาละกวงไทยพี่น้องประมาณเป็นเฮกตาร์พอเลยนี่เนาะอลิน
เฮกตาร์ปลายสองเฮกตาร์พู้นไปจัก
เฮกตาร์ไปเกือบเกือบเข้าสองเฮกตาร์พอได้นี่เขาเบิ่งแล้วคือนิดหน่อยบัดย้างไปนี่บ่แม่นธรรมดาได้ย้างไปนี่ กว้างเลยพี่น้อง อะลาลาคลิปให้แหน่
อ่า คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ส่งแม่น้องเกดในเด้อสบายดี